Big deal ค่ะทุกคนถือว่าเป็น big deal เลยนะสำหรับการคว้าตัวทัพนักตบลูกยางสาวไทย ลุยลีกญี่ปุ่นอีกคนนึงค่ะ โอ้โห ตอนนี้ทำข่าวประกาศเปิดตัวเยอะมากๆเลยนะ วันที่หนึ่งกันยาประกาศเปิดตัวของสาวบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีนะคะ ลุยวิกตอรีนาฮิเมจิ ส่วนเมื่อวานนี้วันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสิบหก ประกาศเปิดตัวสาวเพียวอัจฉราพรคงยศ ลุยลีกญี่ปุ่นเหมือนกันสังกัด เอ็น อี ซี Red Rocket แล้ววันนี้ค่ะ ต่อจากพี่สาวคนโตสาวเพียวเลยนะ วันนี้ประกาศเปิดตัวละครลับต้องบอก big deal เลยนะคะ ไก่วิมลรัตน์ธนพันธ์ ดาวรุ่งพุ่งแรง บอลเร็วของทีมชาติไทยด้วยนะ ถูกสโมสรโทเรแอโร่คว้าตัวไปลุยลีกญี่ปุ่นนะคะ ในฤดูกาลเนี่ยที่จะถึงเนี่ยทุกคนไปเล่นในดิวิชั่นหนึ่งนะคะ ร่วมกับเพียว ร่วมกับบีม ร่วมกับเตย ในฤดูกาลที่ผ่านมานะคะ ที่แฟนๆและบอลได้ดูไปพร้อมๆกับแอดเนี่ยโทเรแอโร่เนี่ยที่คว้าตัวสาวไก่ไปในฤดูกาลเนี้ยฤดูกาลที่แล้วจบด้วยการเป็นรองจ่าฝูงนะ ของศึกวีลีกดิวิชั่นหนึ่งคือแพ้ เจ ที มาเวลัสเพียงคะแนนเดียวเท่านั้น ในฤดูกาลนี้นะคะทางโทเรแอโร่ก็คว้าตัวสองนักตบผู้เล่นนะคะ เข้ามาเสริมทัพ หลายๆคนน่าจะรู้จักอีกคนเป็นอย่างดีนั่นก็คือทีมชาติอิตาลีค่ะ สาวซิลเวียวากาลอค่ะทุกคนในวัย ยี่สิบสี่ ปี เป็นหัวเสาแบบมือฉมังเลยจำหน้ากันได้ไหมโอ้โหโทเรแอโร่คว้าสองผู้เล่นนะคะ โดยผู้เล่นคนหนึ่งก็เป็นดาวรุ่งของอิตาลีเหมือนกันที่ลุยใน VNL ที่ผ่านมาแล้วด้วยนะคะ เหมือนเขาพูดเลยว่าแบบเป็นตัวแทนของอีโกนูเลยนะคะ ส่วนอีกคนนึงคว้าดาวรุ่งเหมือนกันอย่างไก่วิมลรัตน์เข้าไปเสริมบอลเร็วเสริมหน้าบล็อกด้วยนะหูโทเรถือว่าเป็นทีมอันดับต้นๆเลยนะทุกคน แก๊งอิตาลีแก๊งนี้ก็น่ารักมากๆเลยนะ ที่มาเล่น VNL ที่สนามที่ไทยเป็นเจ้าภาพนะคะ แล้วก็ไปเที่ยววัดไปเที่ยวโอสถานที่ชื่อดังเยอะมาก แก๊งนี้น่ารักค่ะ สาวไก่วิมลรัตน์ก็น่าจะไปพูดคุยกับสาวซิลเวียรู้เรื่องเหมือนกันนะ เพราะว่าซิลเวียก็น่าจะรักประเทศไทยพอสมควรเลย โทเรในฤดูกาลนี้ก็ต้องเสริมทัพแบบใหญ่หน่อยนะ แบบเอาซิลเวียสาวอิตาลีมาเพราะว่า มือฉมังตัวเต็งของสโมสรก็ถูกโยกย้ายไปสโมสรอื่นกันแล้วนะ เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะไก่วิมลรัตน์ธนพันธ์ middle block ดาวรุ่งของทีมชาติไทยเนี่ยไม่ได้ง่ายนะคะทุกคนสำหรับการที่นักกีฬาดาวรุ่งพุ่งแรงจะขึ้นมาโชว์ฝีมือ การที่โค้ชสตาฟโค้ชให้เธอเข้ามาเล่นในรายการ ไม่ว่าจะเป็นซีเกมหรือรายการซีวีลีกเนี่ยหรือแม้แต่ที่เธอได้พ่วงไปติดในรายการใหญ่ของสาวไทยเมื่อต้นปีนะคะ มันก็ทำให้ ทางญี่ปุ่นหรือแม้แต่ต้นสังกัดในหลายๆประเทศนะคะก็อาจจะถูกใจเธอดูสถิติเธอบล็อกได้ดีเธอเข้ากับระบบทีมได้ดีก็ต้องมาคว้าตัวเป็นธรรมดาค่ะดังนั้นการที่โค้ชเนี่ยให้ดาวรุ่งลงนะไม่ว่าจะเป็นรายการไหนให้สลับลงบ้างแอดว่ามีประโยชน์ต่อนักกีฬามากๆเลยนะคะอย่างดาวรุ่งพุ่งแรงแบบนี้ถ้าได้ไปเล่นในลีกต่างประเทศนะคะคือพัฒนาการแอดว่าก็จะไวพอสมควรนะคะโดยเฉพาะลีกญี่ปุ่นและโดยเฉพาะโทเรแอโร่ด้วยซึ่งเป็นทีมแบบก็ระดับต้นๆของวีลีกเลยนะคะแฟนๆวอลเลย์บอลก็จะได้โล่งใจทางด้านบอลเร็วเหมือนกันว่าเออเราก็มีบอลเร็วโดยเฉพาะดาวรุ่งด้วยได้ไปลุยในลีกแข็งๆด้วยไปเสริมประสบการณ์ไปเสริมความแข็งแกร่งให้เทคนิคของตนเองแล้วก็ได้นำกลับมาใช้ให้กับทีมชาติด้วยนะคะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเป็นประสบการณ์ที่คุ้มค่าค่ะสำหรับนักกีฬาเลยแต่ที่แน่ๆนะต้องไปแข่งหน้าเน็ตกับสาวเพียวนะคะสาวบีมบีมพิชญา ก๊กรัมย์สาวเตยทยาบำรุงสุขโอ้โหทั้งสี่คนนี้ไก่เพียวบีมเตยน่าจะรู้เข้าขากันไก่ก็น่าจะบล็อกบีมได้เลยนะไก่ก็น่าจะบล็อกเพียวได้ส่วนสาวเตยก็น่าจะรู้แล้วว่าไก่เล่นบอลเร็วแบบไหนต่างคนต่างรู้นะคะต้องมีเทคนิคอีกแบบหนึ่งที่แบบว่าหลบหลีกคู่ต่อสู้ที่เป็นคู่ต่อสู้รู้ใจแบบนี้ซะด้วยสิการแข่งขันวีลีกญี่ปุ่นในครั้งนี้แอดรู้สึกว่าน่าจะมันกว่าปกติเลยนะมันกว่าครั้งที่แล้วเสียอีกนะคะทุกคนเพราะว่าโอ้โหนักกีฬาที่ไปอย่างเพียวอย่างเงี้ยโอ้โหเพียวนี่ทำให้วีลีกน่าจะสะเทือนนะเพียวน่าจะแบบตบกระจุยแน่ๆสาวเตยก็บล็อกกระจายสาวบีมนี่ก็โอ้โหตบฝังแบบจุกๆไปเลยรอดูผลงานสาวไก่วิมลรัตน์กันด้วยนะคะทุกคนใครจะรอดูไปพร้อมกับแอดบ้างในการแข่งขันวีลีกญี่ปุ่นในปลายเดือนนี้นะคะก็จะถึงในอีกไม่นานแล้วเนี่ยแหละเดือนตุลาก็จะเริ่มเริ่มกันแล้วนะคะลุยศึกใหญ่สุดนั่นก็คือเอเชียนเกมแล้วก็ไปลุยลีกญี่ปุ่นกันต่อเลยนะโอ้โหครั้งนี้ทัพสาวไทยไม่ได้พักเลยนะคะแต่เชื่อว่ามันจะเป็นประสบการณ์ที่คุ้มค่าของสาวไทยทุกๆคนโดยเฉพาะสาวไทยตัวหลักด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเพียวบีมเตยพรพันธ์ก็ลุยเกาหลีใช่ไหมคะวิภาวีลุยเกาหลีโมเมลุยเกาหลีตอนนี้ขาดใครนะที่ยังไม่ได้ประกาศรออีกหน่อยนะคะใกล้แล้วอ่ะทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร โทเรแอโร่คว้าตัวไก่วิมลรัตน์ไปอยู่ในสโมสรของตนเองนะคะดิวิชั่นหนึ่งลุยวีลีกญี่ปุ่น ในฤดูกาลนี้นะคะ แล้วก็ไปแข่งหน้าเน็ต ร่วมกับเพียวบีมเตยนะทุกคน ดีใจไหมที่เราได้เห็นดาวรุ่งของเราเนี่ย ไปฝึกประสบการณ์ที่ญี่ปุ่นเลยนะโหถือว่าแอดภูมิใจนะคะสำหรับไก่วิมลรัตน์เนี่ยดาวรุ่งของเราที่ได้ไปลุยลีกญี่ปุ่นเลยขนาดนี้และเป็นทีมแบบหัวตารางด้วยอ่ะเล่าสู่กันฟังหน่อยค่ะเป็นกำลังใจให้สาวไก่หน่อยและบอกหน่อยว่าจะดูการแข่งขันไปพร้อมกับแอดไหมสาวไทยจะมาตบกันหน้าเน็ตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะสุดยอดเล่าสู่กันฟังหน่อยค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งและคอมเมนต์ค่ะเป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยที่ไปลุยต่างประเทศกันด้วยนะคะให้พวกเธอเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาให้ได้มากที่สุดค่ะ